อย่าเปลี่ยนเรื่องของใครนั้นพอไม่เล่นละ
<laughs>
ของเราเราก็ต้องรู้ดิงั้นของใครอะลิปอะ
ไปถามเองดิไปถามเราไม่ได้อยากรู้เธออยากรู้ไหมเหรอ
ไม่ต้องรู้
มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปเนื้อกวางคลิปวันนี้อย่างที่เห็นอยู่ของบนโต๊ะนะฮะ
ก็คือขายกระเป๋านะคะ
ใช่แล้วนะฮะตู้ใบนี้199เท่านั้นนะฮะแล้วก็จะแถมเจ้าของไปด้วยนะฮะ
ติ๊ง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 
ล้อเล่นเดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกระเป๋าของกันละกันเนี่ย
เออได้
เคยแอบเปิดกระเป๋ากันไหม
แอบเปิดของแฟนใช่ไหมไม่เคยเคยแต่โทรศัพท์มือถือแอบเปิด
ไม่เคย เคยแต่โทรศัพท์มือถือ
เคยแอบเปิดของเราด้วยเหรอ
ใช่
เห็นหมดแล้วดีว่าเคยแปลงเพศมา
หนักเกินมาเปิดดูเลยปะ
เปิดเลยมา
เท่าที่เป็นสัมผัสได้จากกวางนะคือกวางเป็นคนที่ชอบของใหญ่ จริงๆของที่ใช้อ่ะใหญ่หมดเป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่แบบใหญ่ทั้งนั้นเดี๋ยวเปิดดูว่าเป็นอะไร
ของแบมอ่ะจะเป็นแบบแกดเจิตแบบล้ำๆแต่ละอย่างอ่ะเขาเป็นคนชอบเทคโนโลยีชอบอะไรที่มันแบบทันสมัย
อ่ะไปเลยปะเริ่มที่
อย่างแรก
อะไร
อะไรเยอะแยะเนี่ย
ลมพกทำไม
ช่วงนี้หน้าฝนพกทำไมไม่รู้ร้อนชิบหาย ร่มนี้ได้มาฟรีนะฮะจาก BMW นะฮะ
ส่วนใหญ่แบมจะได้ฟรีทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ่ะ กวางซื้อมา
ใช
กระเป๋าสตางค์
่กระเป๋าสตางค์นะคะ เธอ
กวางเคยให้คำมั่นสัญญากับแบมแล้ว
โอ้คำมั่นสัญญาด้วยว่ะ
ใช่เราขอเลยนะเธอพกเงินด้วยเพราะกวางไม่พกเงินเลยในเวลาที่มันจะต้องมีเงินอ่ะมันก็จะต้องมีเงินสำรองเอาไว้เวลาฉุกเฉินที่แบบอ๋อไม่รับเงินสดแล้วไม่รับโอนอะไรก็แล้วแต่40 บาทอ่ะ
กระเป๋าราคาเท่าไหร่
กระเป๋ามือประมาณ 18,000 แล้วฮะอะไรต่อ
เอาโทรศัพท์ไหม นี่
ใช่ครับ Samsung Galaxy Note 20 นะครับที่แบมพกติดตัวตลอดเวลาพร้อมมีกับปากกา S Pen ที่เราสามารถจดได้ทุกที่ทุกเวลาสมมติกวางพูดมุกเสี่ยวมันก็จดมุกเสี่ยวหน่อยแล้ว จดไปทิ้งอย่างเงี้ยก็ได้
รูปที่12
จากล่างขึ้นบนนะ
ของทั้งสองคน
รูปที่12นะ
ตื่นเต้นจริงอะเนี่ย
นับโอเค
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
เอ้ยตองทำไมง่ายขนาดนี้อะ
ฉันเอง ตอนเด็กๆอาม่าอุ้มอยู่
เป็นแบบเด็กจีนมากๆอ่ะ
ดูดิอ่ะดูกันต่อ
โอ้ย
นี่อันนี้ของกวางหูฟังใช่ป่ะ
ใช่ใช่แบมซื้อให้นะคะวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา นี่นะคะของแบมนะคะ
แท็บเล็ต
ใช
ครับผมของแบมไซส์นี้ฮะ
่ ไอ
ของกวางเรียกว่าเดสก์ท็อปเลยดีกว่านะฮะอีกนี้จะเดสก์ท็อปแล้วโน้ตบุ๊กครับ
อย่ายางอย่าง้างเยอะโอ้ยน้องเป็นรอยแล้ว
จู่ๆจ้ะ เตรียมพร้อม ออกข้างนอกคือทำงานออกแบบลากยาวใช่ไหมวันนี้พร้อม อันต่อไป
นี่นะคะ
ครับ
อ่ะพูดถึงหน่อย
ก็เป็นคลาสครับ
ยี่ห้ออะไรคะ
หลุยส์วิตตอง
เออได้มาได้ไง
กวางซื้อให
เออให้ตอนไหน
้วันเกิดเราให้ชิ้นนี้เขาให้ชิ้นนี้
เออ มึงดูไซส์ด้วย
พี่กวางกับพี่แบมเกิดวันเดียวกัน
ใช
ใช่
เรียกได้ว่าวันแรกของขวัญ
เอออันต่อไปของแบมนะคะ นี่
โซจิรุชิ
เออ
เป็นกระติกน้ำที่ถ่าย YouTube เราเนี่ยแหละ มันเก็บน้ำได้แล้วก็เย็นได้ด้วยแล้วก็ห
เออ้
อยได้
เฮ้ยดี
ของพี่กวาง แป้งแข็งเซลีน่า
ตัวเนี้ยมันเลิศมากแกแป้งไว้ cast งาน
กล่องมันไม่ได้เลยอ่ะกวาง
ใช่แต่มันคือดีมากๆ89 บาท ซื้อใน Shopee นี่ ที่ฉีดเต่าแบมแม่งชอบฉีดในรถเวลาจะลงงานเปิดแอร์อยู่ <laughs> เหม็นมากแล้วเข้าจมูกตลอดเลยอะ
มีแต่เธอเท่านั้นที่จะได้กลิ่นนะ exclusive นะถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันคือแบบเฮ้ยจะมีผู้หญิงสักกี่คนอะที่จะได้เห็นเราแบบฉีดเต่าอะมานี้สเปรย์แอลกอฮอล์ของกวาง
เออ
แต่ไม่พกอันเดียวนะพก3อัน แต่ดีนะเป็นเรื่องที่ดีรู้สึกว่ากวางเป็นคนที่ safe ดีมากปลอดภัยเวลาอยู่กับกวางไม่มีถอดแมสเลยเวลาออกไปข้างนอก
อืม อืมใช่ เออนี่ของแบมชอบพกอะไรบางๆเล็กๆ
นะฮะ สปอร์อันนี้สปอร์
อะไรอีกนะอ้าวไม่พก
อ้าว
ทำไมมีลิปสติกผู้หญิง
คืออะไรอ่ะอยู่ในกระเป๋าเราได้ไง
หรือเปล่า
อยู่ในกระเป๋าเราได้ไง
อ้าว
ของเธอหรือเปล่า
ไม่ใช่เราไม่เคยใช้สีนี้
นี่คือสีที่ปากเธอเหมาะ
ไม่ใช่ละ
ใช่
ของใครทาเองหรือว่า
โคตรเซ็งเลยทำไมถึงมาปาดคลิปนี้ตอนนี้เราตั้งใจซื้อให้เธอ
ของผู้หญิงคนอื่น แต่มันใช้มาแล้วนะเปื้อนหมดเลยอ่ะของใครอ่ะเวลาแบมอ่ะโกหกมันจะหัวเราะเว้ย
ไม่ใช่ บ้าเหรอไม่รู้เรื่องเลย
แล้วก็จะเสียงสูงเว้ย
บ้าเหรอไม่รู้เรื่องเลย
ของใคร
ไม่รู้
ถ้ามันอยู่ในกระเป๋า
ไม่รู้
อ่ะปิดพอจบ
อ้าว
อันนี้ของกวาง
เอาเหรอ
ที่ต่อมาให้กวางทำหล่นเมื่อกี้ อย่าเปลี่ยนเรื่องของใครนะพอไม่เล่นละ
โอ้ย acting เก่ง acting เก่ง
ปิดคิวเลย
จริงเหรอ
จริง
ช้อง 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 acting เก่ง acting เก่ง ไหน จริงปะเนี่ย
ไปถามแม่กับซีซี่ของใคร เอาคำตอบมา
ไม่ใช่ของเรา
ไปถามแม่กับซีซี่เลย
ไม่ใช่ของเราเว้ย เราไม่รู้เรื่องเว้ย
ไม่งั้นก็ต้องไปเอาคำตอบว่าแม่หรือของซีซี่
เธอแกล้งเราปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งไม่ใช่ของเราของเราเราก็ต้องรู้ดิงั้นของใครอะลิปอะ
เธอ ไปถามเองดิไปถามเราไม่ได้อยากรู้เธออยากรู้ไหมเหรอ
ไม่ต้องรู้
ไหนยิ้มดิสารแหน่จังว่ากล้องอยู่ไหนไอ้กล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นี่ ขี้โม้กูใช่ไหม โธ่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะนี่กวางเล่นใหญ่มากนะรัชดาลัยมากอ่ะเกือบหลุดแล้วเหมือนกัน
หลุดอะไร
เปล่า
เกือบหลุดเหรอสรุปของใคร
ของเธอเธอเป็นคนใส่
อ๋อ ของเราเอง จบ
จบเลยนะ
ชีวิตอะชีวิตมันจบละ
ได้ สบายใจอ้าวก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเปิดต่อเดี๋ยวเจออะไรไม่ดีไม่ร้ายอีกนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะแบม ปีติภัทรครับ subscribe ด้วยนะเจอกัน EP ต่อไปพอเปิดปิดแล้วจบคลิปแล้วก่อน
เจลหล่อลื่น
แอลกอฮอล์
อ๋อ
แอลกอฮอล์